รีวิวทัวร์จีนไฟไหม้เฉิงตู อู่หลง ฉงชิ่ง 6 วัน 5 คืน กินอาหารภัตตาคาร นอนหรู 4-5 ดาว สัมผัสหิมะในราคาไม่ถึงหมื่น คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม กับบรรยากาศธรรมชาติสุดพิเศษและที่เที่ยวน่าตื่นตาตื่นใจ หากทุกคนกำลังมองหาที่เที่ยวในจีน เตรียมแพ็คกระเป๋าไปพร้อมกับเราได้ในคลิปนี้ เฉิงตู อู่หลง ฉงชิ่ง 6 วัน 5 คืน เช้านี้หลังเครื่องลงที่เฉิงตูนะคะ เราก็ได้ไปพักหนึ่งคืนที่โรงแรม Holiday Inn แล้วก็ไม่รอช้าค่ะ เรารีบออกเดินทางสู่เมืองอู่หลง เพื่อที่จะไประเบียงแก้วอู่หลง และก็อุทยานหลุมฟ้าสะพานสวรรค์นะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของวันนี้เลยทีเดียว และก็อย่างที่โม้ไปค่ะทุกคน ระหว่างทางเราก็กินอาหารภัตตาคารนะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะ มาถึงจีนแล้วก็ต้องดื่มชากันสักหน่อยเนาะ จากเมืองเฉิงตูเพื่อที่จะไปชมธรรมชาติที่อู่หลงเนี่ย เราจะต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 4-5 ชั่วโมง แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการจอดให้เข้าห้องน้ำตลอดเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงระเบียงแก้วอู่หลงแล้วนะคะ ซึ่งอากาศก็จะอยู่ที่ประมาณ 9-11 องศา มีหมอกกำลังดีถ่ายรูปออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากแชร์กันเสร็จสรรพเราก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเพื่อที่จะไปลงลิฟต์ไปที่อุทยานหลุมฟ้า ที่ถูกสร้างจำลองเพื่อเป็นฉากสำคัญในภาพยนตร์จีน และฉากหนึ่งใน Transformer ด้วย เนื่องจากสถานที่เที่ยวในจีนหลาย ๆ ที่จะต้องใช้พาสปอร์ตในการซื้อตั๋ว ข้อดีของการมากับทัวร์ก็คือเขาจะจัดการให้ทุกอย่างเลย เราคิดว่าถ้า backpack มาเองเนี่ย ถ้าไม่ได้ภาษาจีนน่าจะค่อนข้างลำบากพอสมควรเลย
และสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ถือเป็นสถานที่และเที่ยวระดับ 4A เลยนะคะทุกคน จริงๆทัวร์ไฟไหม้เหมาะสำหรับคนที่แบบปุบปับพร้อมเที่ยวแบบเรามากๆ <laughs> ก็มันจะได้ราคาที่ถูกค่ะทุกคน ถ้าทุกคนแบบพร้อมเที่ยวตอนไหนก็ได้ก็ มาเที่ยวกันนะคะ ประเทศจีนอู่หลงแบบตอนนี้อากาศดีมาก และที่เรากำลังจะเดินไปถึง โอ้คนก็จะตะโกนกันแบบนี้ตลอด เรากำลังจะเดินมาถึงนะคะ จะเป็นโรงเตี๊ยมด้านล่าง ซึ่งเป็นโรงเตี๊ยมที่แบบเขาใช้ถ่ายหนัง และด้านหลังของเรานะคะ เป็นโรงเตี๊ยมค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายเราเดินถ่ายรูปกันนานไปหน่อยนะคะ ปิดแล้วนะคะ ก็เลยโชว์ด้านในไม่ได้ แต่ว่าก็บรรยากาศก็เหมือนกับรูปที่เราถ่ายไปด้านบนเลยนะคะ ตรงนี้เราจะต้องเดินทางกันประมาณ 3 กิโลนะคะ
สวยมากแบบสวยตะลึง ฉันอยากจะมาฝึกวิทยายุทธที่นี่เลย แต่มาที่เนี่ยจะต้องอาศัยโชคนิดนึงนะคะ เพราะว่ากรุ๊ปถัดจากเราที่เป็นวันถัดมาเนี่ย เขาต้องติดอยู่ที่นี่ถึงชั่วโมงกว่า เพราะว่าสภาพอากาศไม่ดีค่ะ
ส่วนใหญ่เมืองนี้ก็แบบจะเป็นหมอกโดยส่วนใหญ่นะคะ
หมอก 270 วันต่อปี
เยอะมาก
เหลือทีมที่กินข้าวกับเราอ่ะ
โอเค เรียบร้อย เราจะไปนั่งรถ
แล้วโอ้ยเวลาเห็น
นี่ก็คือหลังจากนั่งรถทัวร์ของอุทยานเราจะต้องมาต่อรถบัสเพื่อไปร้านอาหารอีกก็คือถ้าไม่ได้มากับทัวร์นี่คืองงตาแตกค่ะทุกคน เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าฮีเตอร์หรือว่าอาหารที่สำคัญกว่ากัน เพราะว่าหิวก็หิวหนาวก็หนาว แต่ว่าก็นี่นะคะหน้าตาอาหารที่เราจะได้รับประทานในค่ำคืนนี้ และก็มาถึงเช้าในวันที่ 3 นะคะ ในวันนี้เราจะไปชมอุทยานเขานางฟ้า โดยเราจะนั่งรถไฟเล็กนี้ชมไปรอบๆค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์นะคะ แต่ว่าถ้าแบบหนาวมากๆเลยเนี่ย เราจะได้มาเห็นลานหิมะกัน แต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นแนวทุ่งหญ้าแล้วก็หมอกเนาะ เนื่องจากเราค่อนข้างเฉยๆกับวิวในวันนี้ เราก็เลยมาหาของกินกันดีกว่านะคะ
你要猪肉吗？要多少？3块。
มาซื้อชานมไข่มุกต่อนะคะ26หยวน ร้อนมาก
นึกว่าอุ่นๆน่ะ ทรมานแล้วกินอะไรไม่อร่อยแล้วอ่ะ ลิ้นนี่นะลิ้นชาเลย
และนี่อุทยานแห่งชาติเขานางฟ้านะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบเมื่อวานนะแบบหรูหราคุ้มค่ากว่าอะไรอย่างนี้ หรือว่าอาจจะมาผิดเวลาด้วยก็ได้ เขาบอกว่าที่เนี่ยถ้าเป็นช่วงแบบหิมะตก ขาวโพลนอะไรเงี้ยอาจจะสวยกว่าก็ ทุกคนลองมากันได้ค่ะ ตอนนี้เราก็พักรถกันอยู่ระหว่างทางไปเมืองฉงชิ่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินมาดูรถไฟที่ทะลุตึกนะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งที่สำคัญมากๆของเมืองฉงชิ่งและคนก็เยอะมากๆดู
และนี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยค่ะ รถไฟทะลุตึกที่ฉงชิ่งนะคะ ปรบมือ
ค่ะทุกคนและตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลาประชาคมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของคนจีนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะต้องมาถ่ายรูปกันนะคะตรงนี้ถูกจัดเป็นอุทยานแล้วเพราะว่าก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้ที่ตรงนี้ประชุมกันเนาะสามารถมาถ่ายรูปเล่นได้ก็จะมีความอลังการแล้วก็มีคนพลุกพล่านมากเพราะว่าตรงนี้เป็นในตัวเมืองฉงชิ่งแล้ว ต่อไปนะคะเราจะไปกินซุกี้กันเพราะว่าที่แห่งนี้เมืองฉงชิ่งเป็นต้นกำเนิดของซุกี้ค่ะเราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าแบบมาจีนจะต้องกินสุกี้ให้ได้ และเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ
เหมือนหลุดเข้ามาในซีรีส์อะทุกคน ตรงนั้นจะเป็นที่ตักนะคะ น้ำซุปก็จะเป็น2อัน เป็นหม่าล่ากับใส
รายอาหารก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ข้าวโพดต้มขายดีมาก มันถั่วของจีนเขานะคะ เนื้อหมูไก่แพะ สมองหมู โอ้แล้วชิ้นกุ้งก็ขายดีจ้า
น้ำเราสามารถหยิบได้ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ไวน์หรือว่าน้ำหวานเนาะ
ถัดมาทางทัวร์ก็จะพาเรามาเดินที่ย่านหงหยาตงนะคะ ก็จะเป็นตึกโบราณประมาณนี้ เราสามารถเลือก option นั่งเรือชมย่านนี้ได้นะคะ ก็จะนั่งเรือไปที่แม่น้ำเยงซีเกียงนะคะ แล้วก็วนกลับมาที่ย่านนี้ก็จะมีพวกวัยรุ่นเขามาถ่ายคอนเทนต์ TikTok กันแต่งตัวเป็นชุดสาวชนเผ่าโบราณนะคะ ก็สามารถมาแต่งหน้าแบบสไตล์สาวจีนกันได้ที่นี่ค่ะ
ย่านนี้ก็คือคนเยอะมากๆนะคะเดินปริมาณคนตรงนู้นคือแบบ นี่คือปริมาณคนจริงๆอย่าลืมระวังสิ่งของนะคะ ตอนมาเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงข้างหลังกัน มีแบบ บริการถ่ายรูป ไม่ใช่บริการซื้อ <laughs> ก็คือต้องเสียเงินแต่ว่ารูปเขาก็จะสวยมากๆ เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ
还有不？还有吗？
ค่ะแล้วเราก็ไปซื้อสตรอเบอรี่มาลองชิมเพราะว่าลูกมันใหญ่มากดูที่หน้า แล้วแบบพี่ไกด์บอกว่าถ้ากินสตรอเบอรี่ที่เมืองจีนเราจะลืมสตรอเบอรี่ประเทศอื่นไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแบบจริงไหม ดีเกินจริงเลยอะ เต็มอ่ะเต็มปากเต็มคำอ่ะ หวานแล้วก็ฟิน ถ้าเรา communicate ไม่ผิดนะคะ เราได้มา1โลในราคา 25 หยวน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดอะไรยังไง แต่ก็คิดว่าค่อนข้างเป็นราคาที่จะสมเหตุสมผลระดับหนึ่งก็แบบ แม่มาครั้งหนึ่งก็อย่าลืมซื้อกินกันนะคะ นั่นน่าจะเป็นบรรยากาศที่เราแบบข้ามฝั่งมาแล้ว มันก็จะเป็นตลาดแบบทางเดินยาวไปอย่างนี้นะคะ ก็ด้านข้างก็จะมีของขายแต่ว่าของก็จะค่อนข้าง แพง เราก็เลยจะ window shopping กันพอนะคะ
เช้านี้เราก็ออกมากินข้าวที่ร้านอาหารนะคะ จริงๆเมื่อคืนโรงแรมก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าแบบไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลยเพราะว่าเพลียมาก
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พระพุทธรูปเล่อซานนะคะ ที่จะเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักโดยชาวจีนเมื่อประมาณแบบโอ้หลายร้อยล้านเอ้ย <laughs> แค่100 ปีพอแล้ว หรือก็เราจะไปดูกันว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนค่ะ
ตรงจุดนี้เราก็จะได้ล่องเรือไปชมองค์พระนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนอากาศไม่ดีเนี่ยมันก็จะมี option เดินเหมือนกันเนาะ ก็สามารถเดินไปชมได้ หรือว่าแบบคนที่ชอบการเดินมากๆก็สามารถเลือกทางเดินได้ค่ะ แต่ว่าเราขอนั่งเรือแล้วกันเนาะ
西江、闽江、大渡河三江的交汇之处。三江水呢非常。
ที่นี่ก็คือโอเคเลยทุกคนความอลังการยิ่งใหญ่มีอยู่จริง แล้วก็การที่เราได้ล่องเรือบนแม่น้ำสามสายที่มันมาตัดกันนี่ก็คือแบบสวยไปอีกแบบเหมือนกันค่ะ
ตามรอยซีรีส์ค่ะ นี่เป็นรูปกังฟูแพนด้า
เสร็จแล้วเราก็ไปแวะร้านยาจีนนิดหน่อยกินข้าวแล้วก็เข้าโรงแรมแล้วก็จบวันนี้ค่ะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการเข้าวัดค่ะ เป็นคนดีสุดๆ ที่นี่ชื่อวัดเป้ากัวนะคะ อยู่ที่งอใบค่ะ
จริงๆก็คือไปไหว้พระขอพรให้วันนี้เจอหิมะเถอะจ้า เพราะว่าเป็นไฮไลท์และจุดขายสำคัญของทัวร์นี้เลย
ว่าไงเขาจะมีคำหนึ่งก็คือว่า เรามาไหว้เราจะมีคำหนึ่งก็คือว่าปู่เสียเรามาไหว้นี่นะเราต้องทำก่อนค่อย
ต่อไปเป็นจุดสำคัญสุดนะคะ เพราะว่าเป็น ชื่อผู่เซียนเนาะเป็นสิ่งที่แบบว่าหลาย ๆ คนที่เป็นคนจีนนะคะจะมาไหว้กัน
และสุดท้าย finally เราก็เดินทางมาสู่ภูเขาหิมะว่าวูซานแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นภูเขาโต๊ะขนาดใหญ่ ซึ่งก็จริงๆก็จะมีหิมะเยอะ แต่จริงๆเรามาก็หิมะละลายไปแล้วระดับหนึ่ง แต่ก็ยังพอมีอยู่ เราก็จะต้องซื้อรองเท้าแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเดินบนน้ำแข็งไม่งั้นมันอาจจะลื่นได้ โดยที่นี่เราจะต้องขึ้นกระเช้า 2 ต่อนะคะ ต่อแรกก็คือขึ้นฟรี แล้วก็ต่อที่2อ่ะจะเป็น option ของทัวร์เนาะถ้าจะไม่ผิดก็จะประมาณ 150 หยวนค่ะ แต่ก็แนะนำว่าไหนๆมาทีให้ซื้อไปเถอะค่ะ เพราะว่าชั้นแรกมันไม่มีอะไรเลยนอกจากร้านขายของแบบนี้เนาะ นี่พอขึ้นกระเช้าอีกชั้นแล้วเราก็จะเริ่มเห็นหิมะประปรายบนต้นไม้นะคะ ขึ้นไปเราต้องเจอหิมะแน่ๆเลย
สรุปคือโชคดีมากเจอหิมะค่ะ ครั้งแรกของเราเลย แล้วมันแบบ อาจจะมีหมอกนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมคือสวยมากโชคดีมากภูมิใจละ นี่คือความลื่น
โดนยืนตรงกลางนี่ตรงนี้ไม่ลื่น
ตอนนี้เราได้ขึ้นมาที่ภูเขาว่าอู่ซานแล้วค่ะ ทำไมถึงชื่อว่าอู่ซานเรื่องมันตลกมาก เพราะว่ามันจะมีคนเก่งๆเขาเรียกว่าขงจื้อ แล้วก็อีกระดับหนึ่งเรียกว่าเมิ่งจื้อ แล้วก็เหล่าจื้อใช่ไหม ทีนี้เหล่าจื้อคนเนี้ยเขามาเห็นภูเขานี้ แล้วเขาก็ร้องว่าว้า โอ้ เหมือนแบบตกใจตะลึงกับความสวยของที่นี่ แล้วก็ซานแปลว่าภูเขานะคะ ที่แห่งนี้ก็เลยชื่อว่าว่าอู่ซาน คนก็เยอะเนาะ เราจะต้องเดิน กันเยอะมากๆ อย่างน้อยก็คือ 4 กิโล สู้ คือเนี่ยคิดว่าแบบ จุดเนี้ยคือจุดขายของทัวร์นี้เลย เพราะว่าคนที่มาก็คือคนที่แบบมาเจอหิมะครั้งแรก ข้างหน้าเรามีอุปสรรค น้ำแข็ง สไลด์ และ
น้องโดมีความใฝ่ฝันในการปั้นหิมะเป็นก้อนๆนะคะ ก็เลยขอแวะเล่นสักหน่อยก่อนที่เราจะไปถึงทะเลสาบ
ถึงแล้วจ้า everybody นี่คือทะเลสาบที่เราเดินมาอย่างยากลำบาก มันสวยเพราะเราเดินมาอย่างยากลำบากนี่แหละ
นี่นะคะบรรยากาศภาพถ่ายจีนจากกล้องมือถือธรรมดาธรรมดาก็คือสวยแบบนี้เลย และก็เหมือนเดิมค่ะ โรงแรมที่เราพักก็จะเป็นโรงแรม 5 ดาวเลยนะคะ วันนี้ถ้าเราพัก 3 คนเนี่ยจะเป็นห้องที่มีอ่างด้วยเนาะแต่ว่าอันนี้เราพักแค่ 2 คนก็เลยเป็นแบบห้อง shower อย่างเดียว เราก็แต่งหน้าค่ะเตรียมพร้อมที่จะไปกินอาหารโรงแรม อาหารโรงแรมนะคะ ก็breakfast หน้าตาประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารจีนค่ะ วันนี้อาจจะต้องกินเยอะหน่อยเพราะว่าเตรียมท้องไปเดินช้อปปิ้งค่ะด้านนี้นะคะก็คือถนนคนเดินไทกูหลี่หรือว่าถนนคนเดินชุนซีลู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีตึกที่เป็นแพนด้ายักษ์ให้เราถ่ายรูปด้วยนะคะ หลายๆ คนแม้กระทั่งคนจีนเขาก็จะไปต่อคิวถ่ายรูปกันค่ะ ก็จะต้องขึ้นห้างไปที่ชั้น 7 นะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นหน้าน้องหมีแพนด้าแบบนี้เลยสำหรับอาหารในวันนี้นะคะ ก็คืออาหารที่ทุกคนรอคอยมาก เพราะว่าเราจะได้กินเป็ดปักกิ่งกันในวันสุดท้ายนี้ค่ะ ร้านอาหารก็คือชอบมากหายเหนื่อยเลยทุกคนคือแบบมันมีความ luxu มันแบบ พิเศษมากๆค่ะแล้วเป็นการจบปิดท้ายที่ดีมากๆ ระหว่างนี้นะคะที่เราไม่ได้ถ่ายเนี่ยก็คือเรามีไปแวะร้านยางพาราหรือว่าร้านแบบพวกร้านยาจีนอะไรแบบนี้ด้วยเนาะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายมา ช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวเดือนมกราแต่ว่าก็ไม่ได้หนาวจนเกินไปเนาะแต่ที่จีนนะคะเราจะต้องอัปเดตสภาพอากาศวันต่อวันเลย จริงๆ การมาที่นี่ก็คืออาศัยโชคมากๆระดับหนึ่งด้วย ในการที่เราจะเจอหิมะหรือว่าไม่เจอหิมะก็ยังไงทุกคนลองดูแล้วก็ลอง plan กันได้ค่ะ แต่ว่าเราก็แนะนำมากๆให้ลองมาเที่ยวกันสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่นี่ธรรมชาติสวยมากจริงๆ สมกับเป็นอุทยานแห่งชาติแล้วก็ได้รางวัลต่างๆนะคะ รวมถึงการที่เรามาโปรไฟไหม้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆ แบบแค่ค่าโรงแรมก็เกินคุ้มแล้วอ่ะทุกคน ยังไงลองจัดกระเป๋าเตรียมตัวดูเผื่อว่าเราจะได้โปรไฟไหม้มาในช่วงที่เราลางานได้พอดี ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ